เหตุการณ์สุดเหลือเชื่อในโอลิมปิกรอบชิงชนะเลิศของการแข่งวิ่งระยะ 10,000 เมตรชายที่มีนักกีฬาถึง 13 คนทำลายสถิติโอลิมปิกได้พร้อมกันในการวิ่งครั้งนี้ครั้งเดียว เป็นไปได้ยังไงเกิดอะไรขึ้นในการแข่งขัน Auudy Supertramp EP นี้ชวนคุยชวนวิเคราะห์ถึงสาเหตุกันครับ นับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จะเรียกว่านานๆทีมีหน ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นในเกมการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศกรีฑาระยะ 10,000 เมตรชาย ที่มีนักกีฬาทำลายสถิติเดิมของรายการเนี้ยลงได้อย่างชนิดที่เรียกว่าราบคาบถึง 13 คนเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาลองวิเคราะห์ถึงเบื้องหลังของเหตุการณ์นี้ว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้การแข่งครั้งเนี้ยมันกลายเป็นเหตุการณ์ที่น่าจดจำในประวัติศาสตร์มาดูกันครับ ก่อนอื่นต้องเล่าให้ฟังว่าสถิติรายการโอลิมปิกระยะ 10,000 เมตรชายเนี่ยเดิมเป็นของเคเนนิซาเบเคเล่นะครับคนนี้ก็เป็นนักวิ่งในตำนานคนหนึ่ง เขาทำเวลาไว้ที่ 27:01.17 นาทีนะครับในปี 2008 ที่โอลิมปิกปักกิ่ง ถามว่าสถิติเดิมที่เขาทำไว้เนี่ยมันยากไหม ยากมากครับ เรียกว่าสถิติเนี้ยยังไม่เคยมีใครทำลายลงได้เลยในโอลิมปิกตั้งแต่ปี 2008 เป็นต้นมา หรือพูดง่ายๆก็คือสถิติเนี้ยมันอยู่บนหิ้งมาถึง 16 ปีเลยนะการจะทำลายสถิตินี้ลงเนี่ยคือคุณจะต้องวิ่งใน pace เฉลี่ยที่ต่ำกว่า 2 นาที 42 วินาทีต่อ 1 กิโลนะครับแล้วก็แช่ยาวๆอย่างเงี้ยต่อเนื่องให้ครบระยะ 10,000 เมตร ถามว่าทำไมเขาไม่เรียกว่า 10 กิโลเมตรเลยทำไมถึงเรียกว่า 10,000 เมตร ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าระยะ 10 กิโลเมตรเนี่ยเราจะใช้สำหรับการแข่งขันวิ่งถนนเท่านั้น แต่ระยะ 10,000 เมตรเนี่ยเขาจะใช้สำหรับการวัดระยะในลู่มันจะค่อนข้างเที่ยงตรง แล้วก็แม่นยำกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย 10,000 เมตร ก็คือเป็นหน่วยวัดประเภทการวิ่งกรีฑาชนิดเนี้ยที่ เรียกว่าแม่นยำที่สุดแล้ว ทำไมคราวนี้ถึงทำลายลงได้ง่าย คำตอบก็คือหากเรามาพิจารณาเกณฑ์เวลาคัดเลือกนักกีฬาที่มีสิทธิ์ลงแข่งขันในระยะ 10,000 เมตรโอลิมปิกที่ปารีสครั้งนี้จะเห็นว่าเกณฑ์ขั้นต่ำอยู่ที่ 27.00 นาทีนะครับ นั่นหมายความว่านักกีฬาที่เราเห็นทุกคนที่ลงทำการแข่งขันในครั้งนี้ ล้วนแต่มีศักยภาพในการที่จะทำลายสถิติเดิมของคิงเบเคเล่เมื่อ 16 ปีก่อนลงได้ทุกคนเลย ซึ่งคราวนี้นักกีฬาที่ได้อันดับหนึ่งก็คือคุณ Joshua เชปเตไกทีมชาติยูกันดานะครับเขาทำเวลากดลงไปที่ 26.43.14 นาที ถือว่าโหดมากๆ สถิติเวลานี้เป็นสถิติโอลิมปิกใหม่ที่เขาเซตขึ้นมานะครับ ส่วนนักกีฬาที่เข้าเส้นชัยลำดับที่ 13 เนี่ยคือคุณชิมมี่กรีเชียผมอาจจะอ่านออกเสียงผิดนะ เป็นนักกีฬาจากทีมชาติฝรั่งเศสนะครับทำเวลาไว้ที่ 26.58.67 นาที ก็ต่างกับของผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 15 วินะครับ 15 วิของการแข่งขันลู่ในระยะ 10,000 เมตรเนี่ยถือว่าค่อนข้างขาดลอย จะพูดอย่างนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามแต่เนี่ยสถิติที่คุณจิมมี่กรีเชียทำไว้เนี่ยเป็นสถิติใหม่ของประเทศฝรั่งเศสด้วย นั่นบ่งบอกว่าเร็วขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะครับ สถิติเวลาใหม่เนี่ยผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยประกอบกันนะ ข้อ 1 ผมคิดว่าเกิดจากเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาที่มันได้รับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ทั้งเรื่องของการซ้อม ตารางซ้อม การกินอาหารการกิน รวมถึงการพักผ่อน เราจะเห็นว่าช่วง 3-4 ปีให้หลังมาเนี้ยวิทยาศาสตร์การกีฬาพัฒนาขึ้นมากๆ ไม่เว้นเฉพาะในวงการแข่งกรีฑานะ แต่มันยังรวมถึงกีฬาในทุกๆประเภทเลยก็ว่าได้นะครับ เราจะเห็นได้จากสถิติผลงานของนักกีฬาตลอดจนวิธีการซ้อม รวมถึงวิธีการ recovery ฟื้นฟูร่างกายของนักกีฬาในปัจจุบันนั้นเนี่ยเขาสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพก็วัดผลได้แม่นยำมากขึ้นกว่าสมัยก่อน สิ่งนี้คือปัจจัยหลักที่ตัวนักกีฬาสามารถยกระดับฝีเท้าขึ้นได้อย่างชัดเจนที่สุดก็ว่าได้ ข้อ 2 แท็กติกหรือแผนการวิ่งระหว่างเกมการแข่งขัน หากใครที่ได้ดูการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็จะเห็นว่านักวิ่งแถวหน้าหรือว่าตัว lead นั้นเนี่ยวางแผน pacing strategy มาโหดมากๆนะครับก็คือเขาเริ่มมีการทำความเร็วใน pace หนักๆกันตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของการแข่งขัน หนักขนาดไหนหนักถึงขนาดที่มีนักกีฬาทีมชาติเจ้าภาพแตกพ่ายกับความเร็วเนี้ยล้มระเนระนาดลงไปกลิ้งกับพื้นระหว่างแข่งเลยนะครับคิดดูเอาเองนะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะว่านักกีฬาที่เข้ามาแข่งในรอบสุดท้ายรอบ final เนี่ยทุกคนมีศักยภาพในการวิ่งในระดับ sub 27 นาทีได้ แต่ว่า pacing ในการแข่งเนี่ยมันไม่ได้แช่อยู่ที่ 240 ตลอด มันอาจจะต่ำกว่านั้น หรืออาจจะเร็วสุดๆ มันก็จะเป็นลักษณะแบบไม่ได้แช่อย่างนี้นะครับ มันจะมีการกระชากขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ร่างกายของนักกีฬาไม่สามารถทนทานกับความเร็วในระดับนั้นได้นะครับ การทำเกมของนักวิ่งแถวหน้ากลุ่มนี้เขาจะมีสิทธิ์คุมความเร็วของการแข่งขันไว้ นั่นเลยเป็นเหตุผลทำให้นักวิ่งคนอื่นๆ ในกลุ่มเนี่ยจะต้องเร่งตามใน speed เดียวกันเนี่ยโดยไม่สามารถผ่อนคันเร่งลงได้เลย ร่างกายนักกีฬาเนี่ยฝึกมาไม่ทนทานพอที่จะสามารถยืนระยะได้ ยังไงก็แตกพ่ายวิ่งไม่จบการแข่งขัน หรือที่เขาเรียกว่า DNF did not finish นะครับดังนั้นวิทยาศาสตร์การกีฬามันจะมีผลมากๆกับแท็กติกหรือว่า pacing strategy แบบนี้ ข้อ 3 อุปกรณ์ที่นักกีฬาสวมใส่ ข้อนี้ใครจะคิดเห็นยังไงไม่รู้นะครับ แต่ว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าเครื่องแต่งกายหรือว่ารองเท้าของนักแข่งเนี่ยล้วนส่งผลกับการแข่งทั้งสิ้น ไม่มากก็น้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประสิทธิภาพอุปกรณ์หรือว่าด้านความมั่นใจของตัวนักกีฬา งานนี้นักกีฬาบนโพเดียมอันดับ 1 2 และ 3 ใช้งานรองเท้าตะปูจากค่าย Nike ทั้งหมดเลยนะครับ โดยจะเป็นรุ่น Dragonfly Generation ที่ 2 ในสี Electric นะครับ ก็จะเป็น Colorway หรือว่าลายพิเศษที่ Nike เนี่ยออกมาโปรโมทสำหรับโอลิมปิกครั้งนี้โดยเฉพาะนะครับสำหรับคอลเลกชันสีเนี่ยในบ้านเราตอนนี้มีขายแล้วนะครับ ในบางรุ่นเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปลองหาซื้อได้ตาม Nike Flagship นะครับหรือว่าทางช่องทาง online store ก็ได้ครับ เหตุผลข้อ 4 นะครับ เรื่องของพื้นสนามหรือว่าพื้นลู่วิ่งที่ถูกดีไซน์วัสดุใหม่หมดจดสำหรับทำความเร็ว เรียกว่านักกีฬาเนี่ยได้ใช้ลู่วิ่งที่ใหม่เอี่ยมสด แล้วก็เป็นลู่วิ่งที่มาตรฐานดีที่สุดในนาทีนี้ ปกติแล้วเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับภาพลู่วิ่งที่เป็นสีแดงหรือว่าน้ำเงินนะครับแต่โอลิมปิกที่ปารีสครั้งนี้ลู่วิ่งในสนาม Stade de France มีคุณสมบัติพิเศษเด่นสะดุดตาที่สุดอย่างหนึ่งก็คือ สีของลู่วิ่งเนี่ยเป็นสีม่วง ลู่วิ่งสีม่วงที่เขาใช้ทำการแข่งขันในครั้งนี้ยังเป็นการร่วมมือกับกรีฑาโลกหรือว่า World Athletics โดยเขาจะใช้เทคโนโลยีการเทหล่อพื้นผิวด้วยโพลียูรีเทนนะครับแล้วก็ปล่อยให้แห้งเท่าๆกัน มันจะทำให้ได้พื้นผิวของลู่วิ่งที่เรียบเสมอกันทั้งหมด รวมถึงการใช้วัสดุประเภทยางสังเคราะห์นะครับพวก synthetic rubber ที่มันจะช่วยเพิ่มการยึดเกาะรวมถึง ผมคิดว่ามันน่าจะช่วยลดแรงเสียดทานหรือว่าค่า rolling resistance ขณะแข่งขันด้วยนะ แต่ว่าทั้งหมดเนี้ต้องบอกว่ามันยังอยู่ภายใต้กฎกติกามาตรฐานสากลของกรีฑาโลกหรือว่า World Athletics ด้วยนะครับ เขาไม่ได้จงใจสร้างลู่วิ่งสีม่วงเนี้ยขึ้นมาเพื่อตอบสนองเหตุผล ให้ตัวนักกีฬาสร้างสถิติ หรือว่าสร้างความได้เปรียบเวอร์วังอะไรมาก อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ข้อ 5 ปัจจัยข้อสุดท้าย สิ่งแวดล้อม อากาศ บรรยากาศในสนาม รวมถึงเสียงกองเชียร์ ครั้งหนึ่งนักวิ่งระดับโลกอย่างเอลิอุดคิปโชเก้เคยกล่าวไว้นะครับว่าบรรยากาศของกองเชียร์ข้างสนามเนี่ยมีผลต่อการวิ่งของเขามากเลย สนาม Stade de France ที่อัฒจันทร์มีความจุ 80,000 ที่นั่งเนี่ยบรรยากาศและเสียงเชียร์มีส่วนช่วยให้ตัวนักกีฬารู้สึกฮึกเหิม คือมันบิวมากๆนะครับ ถ้าใครได้ทันดูบอลโลกฟรองซ์98 เนี่ยสนามเนี้ยยิ่งใหญ่มากๆ ถ้าจะลงรายละเอียดลึกๆ ยังมีเรื่องของอุณหภูมิ ความดัน ความกดอากาศ ตลอดจนเรื่องของ ventilation หรือว่าการถ่ายเทอากาศหมุนเวียนภายในตัวสนามผมว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนมีผลกับตัวนักกีฬาขณะแข่งขัน และนี่ก็คือปัจจัยทั้ง 5 ข้อหลักที่ผมคิดว่ามีส่วนยกระดับให้บาร์ใหม่ หรือว่ามาตรฐานใหม่เนี่ยมันสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด นั่นก็เลยเป็นคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมถึงมีคนทำลายสถิติโอลิมปิกเดิมลงได้อย่างราบคาบถึง 13 คนในการแข่งขันครั้งนี้เพียงครั้งเดียว พบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้ามีประเด็นหรือว่าเหตุการณ์อะไรที่ผมคิดว่าน่าสนใจ โดยเฉพาะในโอลิมปิกครั้งนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าข้อมูลส่วนใหญ่ที่ผมได้มาเนี่ยก็ได้มาจากในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละ ถ้ามันมีข้อผิดพลาดหรือว่ามีตรงไหนที่ผมเล่าไม่เข้าใจไม่ get ไม่เคลียร์ก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับในเมนต์ข้างล่าง ยังไงสำหรับใครที่สนใจหรือว่าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ